สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับทวีปเอเชียนะครับโดยการเรมอน ตั้งชื่อรายการก็กินที่หลังละกันนะครับวันนี้กับคุณ WIKIPEDIA สารกรมเสรีอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงทวีปเอเชียกันนะครับ เอเชียอังกฤษก็คือเอเชียนะครับส่วนกรีกจะเรียกว่าอาเซียเป็นทวีปที่ใหญ่และมีประชากรมากนะครับซึ่งก็ จะมากเลยนะก็ไม่รู้นะครับส่วนใหญ่จะตั้งซีกโลกเหนือและตะวันออกนะครับซึ่งครอบคลุมทั้งหมด แปดจุดเจ็ด ของผิวโลกนะครับหรือร้อยละสามสิบของส่วนผืนดิน ก็มีประก็ประชากรราว สามพันเก้าร้อย ล้านคนหรือ ร้อยละหกสิบของประชากรมนุษย์ปัจจุบันระหว่างคริสตคริสตศตวรรษที่ยี่สิบมาก็ <coughs> ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาดู อะไรดีอะครับอืมคือผมจะไม่อธิบายมากนะครับเรามาอ่าน สัทมูลกันเลยนะครับเดิมทีคำว่าเอเชียนี่เกิดจากความแนวคิดของการสร้างอารยธรรมแบบตะวันตกคำว่าเอเชียในฐานะที่มีชื่อสถานที่นั้นแม้ปรากฏในภาษาอังกฤษในภาษาปัจจุบันหลากหลายภาษารูปแบบแต่ก็ไม่สามารถปรากฏแหล่งที่มาดั้งเดิมดั้งเดิมอย่างแน่ชัดนะครับ ซึ่ง ด้วยคำว่าเป็นหรือมาจากภาษาลาตินแปลว่าดินแดนที่แตกต่างสุดแต่ถ้าที่เอเชียเป็นชื่อเก่าแก่มาก โดยทำนำเสนอความคิดนี้ก็เยอะจริงๆนะซึ่งลักษณะภูมิคือเขตที่ราบต่ำในภาคเหนือนะครับก็คือแม่น้ำออกแม่น้ำเยนิเซ เฮ้ยดับแล้วดับ โทษโทษโทษ ขอโทษครับซึ่งช่างมันเถอะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงที่สุดในทวีปเอเชียครับคือจุดสิ้นสุดนะครับ พร้อมไหมครับจุดแรกนะครับจะอยู่จุดเหนือสุดนะครับอยู่แหลมเชลยูสกีนะครับแหลมยูเทลสกีนี่น่าจะประมาณแถวบนนะครับในอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเอ้ยรัสเซีย ไม่ผิดจุดใต้สุดแหลม พี ไอ นะครับอยู่ประเทศมาเลเซีย นี่ก็ต้อง ย้ายลงมาแถวๆนี้ นี่ นี่ครับต่อไปตะวันออกสุดคือประเทศแหลมอีสครี แหลมอีสครี ต่อไปตะวันตกสูงสุดนะครับ แหลมบาบา ประเทศตุรกีตุรกีอยู่ในนี้ด้วยเหรอวะ นี่น่าจะนี้รัสเซียตุรกีนี่ครับตุรกี นี่ครับยอดเขาที่สูงที่สุดก็จะมียอดเขาเอเวอเรสต์นะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปให้ดู เอเวอเรสต์อยู่ในประเทศ อะไรวะ ประเทศ มันคือประเทศ อยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ มองโกเลียมาเลเซีย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะว่ามันเขาไม่เขียนชื่อนะครับแม่น้ำที่ยาวที่สุดนะของทวีปเอเชียคือแม่น้ำแยงชี แยงชีประเทศจีนนั่นเองนะครับเกาะที่ใหญ่ที่สุดนะคือเกาะ บอร์เนียวเกาะบอร์เนียวนี่เกาะพวกนี้นะครับ แอ่งน้ำที่ใหญ่สุดแม่น้ำออบมันรัสเซีย อีกแย่รัสเซียทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดนะประเทศทะเลแคสเปียนเอเชียกลางและเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ผิวน้ำต่ำที่สุดนะ คือประเทศทะเลเดซีประเทศอิสราเอลและจอร์แดนจอร์แดนเนี่ยแต่พักนี่ครับน่าจะพวกนี้ จอร์แดนเนี่ยพวกเนี้ย ผมจะซูมให้เลยแล้วกันนะครับพื้นแผ่นดินที่ต่ำที่สุดครับ ทะเลสาบไบคลานไซบีเรียประเทศไซบีเรียในสหรัฐสหรัฐ นี่ผมไม่รู้ปริมาณน้ำฝนที่สูงที่สุดรัฐอัสสะ อัสซัมประเทศอินเดียนะครับคือ ยกกว่าเราอีกนะครับซึ่งเรามาดูประเทศนี้กันเลยนะครับเรื่อง ในเหนือนี่ก็จะเป็นนะครับ เหนือเอเชียเหนือก็จะแหละ หรือสหรัสเซียคือ นักภูมิศาสตร์นะใช้คำนี้น้อยมากโดยปกติหมายถึงรัสเซีย เรียกอย่างหนึ่งว่าไซบีเรียบางครั้งรวมประเทศทางตอนเหนือของเอเชียด้วยคือคาซัคสถานนะคาซัคสถาน คาซัคสถาน นี่ประมาณนี้นี่ครับนี่ ก็ เรามาดูกันเลยนะครับมีหมด เอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะซึ่งเอเชียกลางเนี่ยเอเชียกลางคือ เป็นภูมิภาคที่เกิดใหม่จากประเทศต่างๆที่แยกตัวจากสหภาพโซเวียตหรือประเทศสหรัฐรัสเซียอยากก็สหรัฐอย่างเดียวเลยโอ๊ยนะครับก็ ไม่รู้เป็นรัฐกับสหรัฐนะปากเอกก็สหรัฐอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ก็ประเทศส่วนใหญ่ในเอเชียก็นับศาสนาอิสลามและคริสต์นะครับ มีประเทศคาซัคสถานนะครับเมืองหลวงอัสตานานะครับ ประเทศเดนเมนิสถาน ตุรกเมนิสถาน ตุรกเมนิสถานนะครับหรือเมืองหลวง อัสกาบัตนะครับโอ้ย เบื่อจริงอาเดียก็มาตลอดเลย อุซเบกิสถานนะครับเมืองหลวงทาสเคน ครีกิส ครีกิสถานบิเควตคือเมืองหลวงนะครับทาจิกิส ทาจิกิสถานนะครับหรือประเทศ หรือเมืองหลวงนะครับดูซานเบนะครับซึ่งก็ความหมายตามนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมจะมา มาแล้วนะครับเรามาดูคำว่า โซนเอเชียตะวันออก ซึ่งเอเชียตะวันออกนะครับจะมีประเทศดังนี้เลยนะครับนี่ตะวันออก ตะวันออกทางนี้เลยนะคะซึ่ง ก็เป็นมีพื้นที่ประมาณ คือประเทศที่ใหญ่ที่สุดก็ปีแต่จีนน่ะเนาะ ซึ่งประเทศมีดังนี้นะครับ จีนปักกิ่งญี่ปุ่นโตเกียวไต้หวันไทเปเกาหลีเหนือเปียงหยางเกาหลีใต้โซลมองโกเลียมองโกเลียทุกคนนี่สงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนของมันวะ นี่ไงมองโกเลียคืออยู่ทางเหนือนะครับคือทุกคนอาจจะได้ยินว่าอิมมองโกเลียเนี่ย คือมันเป็นประเทศที่มันแบบ พูดว่าอะไรดีอะคือ ในสมัย พันปีที่แล้วคือเขาจะมายึดในจีนแล้วก็ตั้งหลักฐานที่ในนั้นก็ แตกพ่ายไป ขึ้นเหนือจีนเลยซึ่งจะมีจีซึ่งมองโกเลียคืออุซานบาตอสนะครับฮ่องกงก็คือเมืองหลวงก็คือฮ่องกงซึ่งเขตบริหารพิเศษของจีนและมาเก๊า อีพวกเนี้ยมาเก๊านะครับคือเขตพิเศษของจีน ต่อไปนะครับอยู่กับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งก็ สิบเอ็ดประเทศแล้วนะครับไม่ใช่สิบประเทศแล้วนะครับซึ่งมีดังนี้เลยนะครับนี่ ขอบคุณภาพด้วยนะครับซึ่ง มีดังนี้ครับอินโดนีเซียนะผมจะเอาประเทศที่ใหญ่ที่สุดนะอินโดนีเซียจาการ์ตาพม่าเนปิดอร์ไทยกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราวิทยามหานิโรรบนาพันทัตโอพอนะครับเวียดนามฮานอยมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์ฟิลิปปินส์มาลิ มานิลานะครับแล้วก็เอาความรู้มาใส่ด้วยลาวก็เวียงจันทน์นะครับกัมพูชาพนมเปญบรูไนบันดาเสรีเบกาวันสิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์ส่วนติมอร์เลสเต้ก็คือดิลี น้องสงสัยว่าติมอร์เลสเต้ไหนครับเพ่ มันอยู่ไหนมันอยู่นี่นี่มันอยู่นี่อยู่เนี่ยอยู่ตรงโซนเนี้ยเลยอะ คือโหดร้ายมากคือเอากันมันออกอ่ะ ซึ่งเรามาดูเอเชียใต้กันอีกแล้วนะคะซึ่ง ทำไมไม่เอาของเรามาเป็นใต้วะ ก็ยังสงสัยกับพวกนี้เหมือนกันนะครับซึ่งประเทศนี้นะคะคือทวีปนี้หรือว่าชมพูทวีปหรืออนุทวีปซึ่งเป็นทวีปทางใต้ต้นกำเนิดศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งก็เมืองใหญ่ที่สุดของเอเชียนะครับเอเชียใต้ก็คือมุมไบ อินเดียนะครับเมืองหลวงของเขาทุกคนจะไม่รู้อินเดียคุณรู้จักแต่ว่าคุณไม่รู้เมืองหลวงของเขาคุณรู้แค่ว่าเป็นเมืองที่สกปรก นะเราลองดูเมืองหลวงกันเลยนะอินเดีย นิวเดลีปากีสถาน อิสลามาบาดอัฟกานิสถานคาบูลบังกลาเทศธากาเนปาลกาฐมาณฑุ ศรีลังกา ศรีชัยวรเทนปุระโกเต ภูภูพาน ทิมบู มัสดิมัสดิฟมาเลนะครับ ต่อไปนะคุณก็จะได้รับเข้าสู่ คืออยู่กับสงครามเย็นกันเลยทีเดียวนะคือแม่งก็น่าจะตกกันตายแล้วนะซึ่งนะอ่าเราก็จะย้ายไปตรงนี้นี่ตรงนี้อีพวกเนี้ยอีพวกเนี้ยอีพวกเนี้ย ก็เอเชียตะคือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเป็น แหล่งอารยะนะการเกษตรที่ดีที่สุดเลยส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย ซึ่งเรามาเรียงอันที่ใหญ่ที่สุดนะครับซาอุดิอาระเบียนะครับหรือไอที่โคมไทยไปมาก็เมืองหลวงคือริยาดนะครับรอเรือสระอียอยักษ์สระอาดอเด็กนะครับ อิหร่านครับเตหะรานเยเมนเยเมนไม่ต้องเย็ดเมนมันออกมาซาน่านะครับอิรัก แบกแดด โอมานมัสกัต มัสกัตเหรอ ไม่รู้เหมือนกันมัสกัต ซีเรียดามัสกัต จอร์แดนอัมมานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อาบูดาบี คูเวตคูเวตซิตี้กาตาร์โดฮาเลบานอนเบรุตบาเรน ปานามา ปานามานะครับ ซึ่งเรามาดูเกี่ยวกับเศรษฐกิจกันเลยนะครับซึ่ง เราก็จะซูมออกมาเอาซูมออกมาโอเคนะเรามาดูเศรษฐกิจทุกคนก็จะรู้นะครับว่าจีนก็เป็นเจ้าพ่อแห่งเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ คือ จี ดี พี มากที่สุดนะครับคือจีน คืออันดับสองของโลกเลยทีเดียวนะญี่ปุ่นอันดับสามของโลกอินเดียอันดับเจ็ดนะครับเกาหลีใต้อันดับสิบเอ็ดนะครับ คืออันนี้คือเรียงกันเลยนะตามนี้นะครับขอบคุณ WIKIPEDIA จริงๆห้าคืออินโดนีเซียเอ้ยจะดับอีกแล้วสิ่งจริงเลย เจ็ดซาอุดิอาระเบีย โอ้โห ไต้หวัน ไทย ไทยอยู่ยี่สิบเจ็ดของโลกนะครับ และอิหร่าน ขอบคุณไทยนะ ไทยก็ยังติดอยู่ ประเทศ จี ดี พี หัวต่อที่เยอะที่สุดนะครับ ก็จะมี กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อะไรอะ มันเป็นประเทศหนึ่งอะ มันเป็นประเทศที่มันแบบ อะไรวะ ลิงก์ชื่อไม่ได้ ญี่ปุ่นครับ เมื่อไหร่อ่ะ คือ จี ดี พี หัวมากที่สุด อันดับสองนะครับ ก็คือสิงคโปร์ คูเวต คือฮ่องกงจีนตอนนี้ตกแล้วนะ คือตกต่ำไปเลย ก็ระหว่างยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าไม่ติดอันดับแล้วนะครับ อิสราเอลนะครับ น่าจะฮ่องกงน่าอันดับเจ็ดนะครับ บรูไนนี่ ยี่สิบเก้า บาเรน โอมาน ซึ่งก็ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทวีปเอเชียนะครับ ตะวันเอเชียอย่างเดียว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ